โดยเฮ็ดบานนี้เอา หนึ่งสอง เออ บ่ได้ยกช้ำอันนี้
บ่ได้ยกแล้ว ยกแต่หันที่มันโน่น
เออ แต่ว่าตอนี่แหละสำคัญ ตอที่ว่าเฮาพันลงแล้วมันบ่สุดนั่นแหละ
มันเฮาพันแล้วมันเจอ
เอ็มานอนสบุงสบายให้รับหรือบ่นะ
โดยเพิ่นหากะโยกย้ายมาได้ มื้อนี้มื้อที่ 3 น้อยล่ะเนาะ มานอนอยู่นี่แหละ
อยู่เถียงนานั่นแหล้ว เพิ่นผู้นั่นอยู่ในหั้น ผู้บ่มีเมียอยู่ในหั้นแล้ว ใช่ จักอยู่แล้ววะ
อ๋อ พี่น้องเนาะ มาต่อกันอีก ว่าสิกลับออกไปกินข้าวรถ พอดีว่าทางอันพี่ลาเพิ่นว่าสิไปทางหม่องพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ป่าหม่องทางเข้ามา พอเชียงเข้ามาก็มันมีโตสองสามโตได้พี่น้อง เหยียบที่นี่ก็ป๊อโตเนาะ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เป็นทางลัดเนาะ มาจอดหม่องห่มหม่องหยังหั้นแหละ นี่สูบแต่เมื่อวานนี่บ่นี่อีหล่ะ
มื้อเช้านี่
เช้านี่บ่
โดย
เป็นแท้นี่เนาะ
โดย
อ่ะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่คู่สู่คน พบเจอกันเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อกันอีก สำหรับทางครอบครัวของทางเอล่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่ดินแปลงใหม่ จังใดก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เขามาฮับมาชม เป็นกำลังใจให้ ส่งแฮงกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ ทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็สำหรับทางเรื่องห้องน้ำห้องในเนาะ พี่น้อง FC ก็ถามมาหลาย ก็ยังบ่ทันได้มีงบพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่านักก็อยากได้ห้องน้ำอยากให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เนาะ งบบ่มีก็ได้ว่าเข้าป่าเข้าดอนก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็อาบน้ำอาบในแหละ ขุดเอาก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่เสียมนี่แหละเนาะ เนาะ นี่พุ่นแหละ ไปเบิ่งนำกันจักเล็กจักน้อยจักเนาะ เพิ่นถางป่าแล้วก็ อันบ่ทีผู้เชียงก็สิบอกให้ทางไอ้ดาเพิ่นไปหม่อง มันมีตออยู่ ผู้เชียงตำรถ ยันยางมันหัวอยู่พี่น้องเนาะ เนาะ อันนี้ก็ทางตู้เราผู้เนาะ ประตูเลื่อนเรา ประตูบานพับเรา โอ้ เนาะ เอาเนาะ เดี๋ยวจังมาเบิ่ง พอดีแล้วกลับมานี่แล้ว พอดีแล้วเราเฮ็ดนี่ <laughs> อันนี้แหละพี่น้องทาง แต่ว่านี่นี่บ่ได้แม่นทางบ่ไอ้ล่ะ เป็นเดินบ่ เออ
เอาตัวนี้คือเฮ็ดทาง
โอ้ แต่ว่ากว้างเด้นี่เนาะ มันมีจักตอนอันนี้นี่
ตอนเดียว
ตอนเดียวบ่ ตอนยาวเลยเนาะ โอ้
เพิ่นเฮ็ดทางมา มันก็สิมาสวยทางนี้ติ สวยทางนี้
เฮ็ดทางลัดออกไปนี่บ่
ก็สิเฮ็ดทางลัดออกไปนี่
เออ โอ้ย ต่อ
นี่บอกว่าเสีย ทำเจ้านี่
กับอยู่ปุ๊บอยู่มุมพุ่น อยู่มุมพุ่นก็ ทางมองโค้งเข้ามาหมองตอนะมันนั่นก็รถบบุญต่ำลักหัวน้ำนั่งต่ำรถ มันหอมบด เนาะเฮาทางเนาะ
โดย
ทางแถวนี้ ไปทางไปแล้วก็ อันนี้อยู่
ตัวใดบ่เสียขึ้นบ่
ทางมันบ่
โดย
ผู้และมองผู้ โค้งไปทางมองเฮือนทางน้องรอดผู้ แต่ว่าหากคือคันว่าเป็นไปได้นี่เฮาอยาก อันนี้คือสมมุติเฮานี่เฮ็ดทางแล้วก็กองไว้นี้
อืม
รถมาเขาเจ้าก็สิจอดไว้ห่มนี้นะ
โดย
โดย
เราตัดจำนี้
โอ้อันดินตอนนี้มี ของอันเจ้าของนะบ่สายล่ะนี่
ยังเลย
ยังบ่ทันมีบ่
ยังเลยของบ่โซเลยยัง
ดินต่อๆมานี่เนาะ
โดย ยังเลยของบ่โซ แต่ว่าเราสิตัดทางมานี่โลด
มันก็สิแคบได้อันนี้เนาะ
มันสิมาสวยอยู่นี่เดี๋ยว เราตัดนี่เสิงเตามานี่โลดเตานี่เราก็สิเอาออกก็สิตัดมานี่
เออ
มันสิมาแคบอยู่บนนี่นี่ แต่ว่าทั้ง ต่อนั่นเสิงเอื้อน่ะมันก็สิกว้างอยู่
โดย
มันสิมาแคบอยู่วางนี้
แคบอยู่ปลายพี่เนาะ
โดย แคบในกกเข่งนี่แหละ <laughs> เพราะว่าทางเราจงกว้างเด้นี่ ตัวนั้นน่ะ เราจงกว้างได้ตัวนั้น6 เมตรค่ะว่า
จงเฮ็ดทางเนาะ
แม่น จงทางจงมาเคยกว้าง
แสดงว่าต่อที่ว่าเป็นคลองนั่นคือฝั่งนั่นน่ะทางเนาะ
โดย
ฝั่งนี้นี่เป็นดินเนาะ
โดย แต่ของบ่โซนี่แหละ
โดย ถือว่ายังอีกตอนหนึงเนาะตรงข้ามนี่ยังบ่ทันได้มีเจ้าของนี่พี่น้อง ตรงไปนี่เนาะถือว่ามันหักยาว
โดยยาวแต่มันสิมาสวยทั้งที่แหละ
ยืนยาว
โดยอาศัยมันยาวกันอันนี้
เนาะ
เบิ่งพวกเพิ่นตัดบ่จำเนาะ
งามเนาะอันนี้ทางอันประตูแล้วพันก้อนนะอันนี้เนาะ
แม่น ตัดบ่จำ
วันนี้อันทั้งเป็ดไก่กาเลยล่ะมื้อได้สิเอาย้ายมาฉบับนี้นะ
เป็ดฮะเพิ่นมาเบิ่งก่อนเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นบ่ทันได้เฮ็ด หัวบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
คอกบ่
คอกนะ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดคอก
คอกแล้วก็ต้องมีหลังคานำเด้เนาะ
โดย
เฮ็ดมุงเฮ็ดหยังจะดีเนาะ
โดย ไปเก็บฟืนกับน้องน้อยเช้านี้ว่าสิเฮ็ดทาน
เอา พื้นอยู่ใช่นะ
แดะบอนเพิ่นอันนี้ บอนเพิ่นดุดนะ
โดย
ทาน
เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวหันกล้องไปเบิ่งมุมกันก่อน ทั้งสอง พอดูเนาะผู้ เพิ่นซอยกันพี่น้องเอ้ย จับคนละ มุมละส้น แล้วได้ประตูเรานี่เนาะ หลังจากได้มานอนอยู่พี่2-3 คืนนี่เป็นยังไงล่ะที่ดินแปลงใหม่ความรู้สึกความในครอบในครัวคือกับอยู่พุ่นบ่แตกต่างกันหลายอยู่บ่
บ่คือกันแหละ บ่คือได้บ่เชียง
บ่คือบ่
โดย
อยู่พุ่นนี่เฮาอยู่นานเลยเนาะ
โดย
อันนี้เฮามาอยู่ใหม่
อยู่โดนแล้ว โดย นี่ก็มาอยู่ใหม่ ก็บ่คือกันจังซี่หั้นนะ <laughs> จักมันบ่คือแบบใดบ่เชียงเอ้ย
เอาง่ายๆใช้ยังใหม่อยู่เนาะ
โดย
ยังใหม่อยู่มันก็เลยยังบ่ถนัดปานใดเนาะ
โดย
นี่ก็กกเข่งพี่น้องเอ้ยว้าอยู่ใส่ก็เนาะมีแต่กกใหญ่ๆ โอ้เป็นแน่บาน คือแบบนี้เนาะ
โดย
โอ้ยเพราะ
มาทำอิฐรถเลี้ยวหายังก็บ่เห็น
โค้งหมุนมาบ่
โดย
ตอนมาครั้งแรกเนี่ยเหยียบ ไม่หะอึตึกกระน้อง วู้ว่ะ โอ้บาดนี้เนาะ มันโล่งมันเป็นเนี่ยเฮาก็ ใช่ไหมมันบ่วังเวงปานใดเนาะ
โดย เดี๋ยวเห็นกันแหละก็ก็ใครแน่จังซี่นะ
มันบ่มีแนวปิดกั้นเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าพันไปพันมาโดนทางเป็นใช่โดน ตาตูบย้อนได้หะเนาะ โอ้ยก็บ่แม่นว่าอีกแล้วเนาะ เนาะเอาพากันนั่นน่ะบ่ล่ะกินข้าวกินน้ำน่ะบ่เห็นเจ้ากัน
กินแล้ว กินแล้ว กินกับปิ้งไก่บ่เสียงให้บ้านนี่แหละ
อ๋อ โน่ๆ นี่แหละพี่น้องเนาะเรามาทางเพื่อ พี่น้องมานี่แหละมาจอดโฮมนี่เพื่อความสะดวกสบายมันบ่มีป่ามีหยังมันแปลนมันก็ใครแน่จอดอยู่ใส่ก็ได้ กับหนึ่งมากับเวลาเขาเลี้ยวมาเนี่ยมันโล่ง
โดย
มองเห็นง่าย ไก่โตแล้วเนาะเข่าคักกิโด นะได้แล้วฮะเนาะ
อย่าเหยียบตัวนี้เอาก่อนเอาเสีย พันตัวนี้ก่อน
แต่ว่าตอนี่แหละสำคัญ
โดย
ตอที่ว่าเขาพันลงแล้วมันโบสุดนั่นแหละ
มันเฮาพันแล้วมันเจออีกนะ ยันว่าหลุดมาแล้วผัดเหยียบซ้ำ
พันเสี่ยวแบบเดมๆนะบ่อ๋อบ่ไรตัวนี้นี่
โดย
ยอมรถตัวนี้นี่
มันเจอแบบนี้
แบบนี้เนาะ
โดย พี่จังซี่นะ สอดรถที่
เอาได้แล้วตัวนี้แค่มันหลอกมันอย่างจังเก็บเข้าไปก็ได้
ที่เอาไม้มาเขี่ย
เอาไม่แค่ได้ไปโจมเลยถึงเธอมีอย่างนอนอยู่ในนี่เนาะ
โดย
บ่เฮ็ดได้เนาะ
เอาไม้มาเขี่ยเขา
เอาวันนี้เนาะไปกลับไปเบิ่งพุ่นวันนี้พี่น้องเอ้ย เรามาทาง ให้มันแปลนมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเวลาเฮารถล่างเข้ามา
เดียวไปกันเนาะ
เดี๋ยวไปก็โล่งได้ละบัดนี้เดี๋ยวกี้มันหกเด้
โดย
เพราะ ใครอยู่ดอกเฮาอยู่กับที่แต่เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็คอยเฮ็ดเอาเนาะ
โดย
เฮ้ยอ่านกลับมาแล้วได้ทางนี้บัดนี่ โอ้ลูกสาวซอยพ่อเนาะเพราะจังว่าแล้วไว้ดอกอันนี้บ่ อันไม่แนบไปจังไสเนาะ
นี่ก่อนเอามาเก็บมาแต่พุดก่อน
เอากลางตัวนี้แก้ไขไปก่อนเนาะ
พอได้อัด
พอได้อัดก่อนเนาะ ยังค่ำแล้วบ่นี่งูควายก็เข้ามาได้นี่ จักโมงแล้วนี่
จังเลยโมง2 โมงแล้วบ่
2 โมงปลายบ่
โดยประมาณ2 โมงปลาย3 โมง
โอ้เนาะ ครับอยู่เด้นี่พี่น้องเห็นใช่กัน เนาะ เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย พุ้น กำมีกินอิ่มแล้วก็พากันเข้าบ้านเข้าซองแล้วบาดนี้
เห็นเนาะ ลุงลงไปชีวิต
เบิ่งลาวเฮ็ดนี่คือว่าง่ายเด้พี่น้อง บัดเฮ็ดแท้ๆ นี่ก็คือยากเด้ คันว่าคนเฮ็ดบ่เป็น คันคนบ่เข้าใจในการที่เฮ็ดนี่ 3-4 ชั่วโมงนี่ก็บ่ได้แล้วได้ประตูนี่ บางคนเฮ็ดบ่เป็นนี่ โอ้โหเนาะ กระสอบ
หลายอย่างนี่กระสอบ
เนาะ
นับเป็นอ้อมแต่เฮือนพุ่นมา ฮอดถึงประตูบัดนี้
เฮ็ด เหลือแต่อันขอจับเนาะ เวลาเฮายุกเนาะ
โดย โดย โดย
ขอจับใส่ คือแล้ว คือแล้วบาดนี้ โอ้ มาแต่ไสเด้บาดนี้
มาแต่เก็บฟืน
อ้าว
เก็บ
โอ้ เก็บฟืนก็ได้หน่อไม้นำมื้อนี้เนาะ
หน่อไม้
โอ้ นาแม่อยู่นี่บ่
แม่น เดี๋ยวมานอนสบุกสบายให้รับหรอบ่นะ
โดย เพิ่นหากะโยกย้ายมาได้ มื้อนี้มื้อที่ 3 น้อยล่ะเนาะ มานอนอยู่นี่แหละ
อยู่เถียงนานี่แหล้ว เพิ่นผู้นั่นอยู่ในหั้น ผู้บ่มีเมียอยู่ในหั้นแล้ว ใช่น่ะจักอยู่แล้ววะ
อ๋อ เอ้า ช่างว่าแท้
เออ เจ้าของบ่สามารถอันบ่สิเฮิมเฮิมนะ
บ่
บ่ เฮาน่ะเป็นน้อง น้องเขยแล้ว เฮาน่ะบ่เสียง
บ่เสียงแล้วนะ
แม่ตู้นี่ฮู้เนาะนี่
ฮู้แล้วว่า
ฮู้แน่บ่าวเสียง โอ้ย สงสัยสิมาอัน เป็นเขยไก่แถวบ้านธาตุบ่ ข้อยคือได้ยินอยู่
น้องชายก็ยังงามกว่า
โอ้ย โดย
หรือว่าคือเคยได้ยินว่าสิมาเป็นเขยบ้านธาตุบ่
โอ้ย มีแล้ว มีครอบมีครัวแล้ว <laughs> โอ้ ทางแม่ตู้นี่เพิ่นจำได้เนาะ เพิ่นมาแต่บ้านธาตุบ่ล่ะ โพนสิมเฮานี่บ่ โอ้ โดย เพิ่นก็ไปมาหาสู่มานี่อยู่เรื่อยนี่เนาะ
โดย
เอามานั่งดินอยู่นี่บ่
โดย
ใครอยู่ซะเนาะ พอบ่เงียบบ่เหงา เออ ใครอยู่บัดนี้เนาะ
น้องเดินกับป้าเมียน้องเดินมา เอาเบิ่งเด้อ สิยกให้เบิ่งเด้อ บัดนี้ได้บ่
โดย เฮ็ดบาดนี้ เอา หนึ่ง สอง ບໍ່ໄດ້ຍົກຊ້ຳອັນນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຍົກແລ້ວ ຍົກແຕ່ຫັ້ນທີ່ມັນໂນນຢູ່.
ຍົກແຕ່ຢູ່ນີ້ເນາະ.
ຊິເຄຍແຕ່ພື້ນທີ່ຕົວນັ້ນອອກມາ.
ປັບແຕ່ຕົວນີ້.
ໂດຍ.
ໄຫຼເຂົ້າໄປເລີຍນີ້.
ໄຫຼໄປເລີຍ ອັນນີ້ວິດຫັ້ນກໍໄຫຼໄປພຸ້ນເລີຍ.
ໂອ້ ໂອ້ ຄັກໆໆ ບາດນີ້ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ມີແຕ່ວ່າເຮົາອັນ ເອົາຫູຈັບມາໃສ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໄຫຼມາບາດນີ້.
ໃຜຢູ່ຫຼັກນີ້ກໍມັນໃຫຍ່ເນາະ ມັນຮັບນ້ຳໜັກໄດ້ ມັນກໍບໍ່ເຊ.
ບໍ່ ຄັນເຮົາຟັງຍາມແລ້ງໃຄຢູ່ ມັນຊິແໜ້ນເລີຍ ຍາມຝົນ.
ອັນນີ້ຍາມຝົນມັນຢາກບວມເດ້ເນາະ.
ເວລາເຮົາດຶງມັນຢາກໂຍກມານະ. ຕ້ອງຊິຕອກຫຼັກອີກຕົວໜຶ່ງ. ຢູ່ນີ້
ຕອກຫຼັກເຮັດຢຸດເອົາເນາະ.
ໂດຍ ຢຸດຕົວນີ້ມາພີ້ ທຳມະຊາດມັນກໍລົງໝົດ.
ມັນກໍໄດ້ຢູ່ແຕ່ຍາມແລ້ງ
<laughs>
ຍາມນີ້ມັນບວມນ້ຳນະ.
ບວມນ້ຳເນາະ ມັນຂັງນ້ຳນີ້ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນໄປເປັນມາກໍຫາຫຼັກຕົວຍາວມາໃສ່ໃໝ່
ມາເສີມໃສ່ອີກເນາະ. ໂດຍ. ເສີມຕິດຕັ້ງໃສ່ອີກ.
ມັນຈະ ເຮົາຂຸດເລິກໆ ຂຸດຈັກແຜ່ນ ເຮົາຢູ່ວ່າດິນມັນລົມ
ນັ້ນແຫຼະ.
ອັນນັ້ນບໍ່ ຂຸດໃສ່ທາງນີ້ບໍ່?
ນີ້ແຫຼະບາດນີ້ເນາະ ປິດຕົວນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຂຶ້ນໄປທາງນັ້ນ ເນາະ ດິນມັນມີຊິແກ່ເລີຍ. ພໍ ພໍ ຕັ້ງກັນແລ້ວ
ຕ້ອງຍໍເອົາກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນຄືວ່າມັນພໍດີໂລດເນາະ ບັດມາຮອດນີ້ຄືເຫຼືອ.
ມັນຂະຫຍາຍອີກບໍ່ຕິ?
ໂດຍ. ບໍ່ແລ້ວ
ແລ້ວຈັ່ງແກ້ປົດເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ແກ້ປົດເອົາແລ້ວກໍຈັ່ງເອົາໄວ້ຕໍ່ເຕີມໝ່ອງອື່ນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນກໍເວົ້າດີເວົ້າມ່ວນໄດ໋ກິນນີ້ກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ນີ້ເດ້ເນາະ ໄປນີ້ບໍ່ນາແລ້ວນະ.
ໂດຍ ໄປນີ້ແຫຼະ ມັນມີທາງລົງ.
ໝູຄ່າປານີ້ແມ່ນເຫັນພຽງ
ຜ່າຕົ້ນວິກໄປນີ້ກໍແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນໆ. ໂອ້ ນີ້ເພິ່ນມາກວາງ.
ໂອ້ ເນາະ ບັກຫຼ້ານະເນາະ ນອນຄັກຢູ່ດອກເນາະ ຍັງມັນຕື່ນຢູ່.
ຫຼາຍຫັ້ນຕິດິນລາວເນາະ ລູກລາວ 12 ຄົນ.
ລູກອັນໃດ?
ໂດຍ.
ອໍ ໂທ້
ສອງຄົນລາວວ່າ.
ລູກມັນແມ່ຕູ້ກິນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍຊິເປັນນ້ຳຂັງອັນນີ້ເນາະ ແລ້ວມັນກໍເຮັດໃສ່ເສົານີ້ເນາະ ມຸງຫຼັງຄາ ໂຕບໍ່ຮ້ອນແດດ ອາບນ້ຳອາບໃນນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ໄປກ່ອນ.
ເອົາເສົາມາ ຕັດເສົາມາ.
ນະ บาดนี้เนาะ ຈົບຈາກປະຕູແລ້ວນີ້ ລາຍການຕໍ່ໄປນີ້ມີຫຍັງປະຕູບາດນີ້ນະ?
ກອກໆແກກໆນຳໝູ່ນີ້ລະ ຈົນແລ້ວພຸ້ນນະ
<laughs>
ຈົນຄ່ຳມັນຊະ.
ມຸງນີ້ແຫຼະ ມຸງກອກນ້ຳ.
ໂອ້ ນີ້ຄືລາຍການຕໍ່ໄປນີ້ ໂຕນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມຸມໂຕນີ້.
ໂດຍ.
ເນາະ ເອົາ ກໍຖືວ່າຕອກນີ້ກໍເສັດສິ້ນຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ງານໄດ້ແລ້ວບາດນີ້
ເປັນອັນທີ່ຢູ່ໄດ້ແລ້ວ
ທີ່ຢູ່ໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາຊະເນາະ ມີແຕ່ວ່າເຮົາກັບກ່ອນເດີບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເດີນທາງກ່ອນບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ໄປເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ໄປໃສມາໃສກໍໃຫ້ສະດວກສະບາຍ ກາຍສະບາຍໃຈ.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ນັ້ນແຫຼະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕາເວັນກໍຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄ່ຳເນາະ ແປັບດຽວເນາະ ເວລານີ້
ແປັບດຽວ ເຮັດຫຍັງຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ.
ເຮັດວຽກນີ້ຄ່ຳໄວເນາະ ເພິ່ນຮ້ອງ ຖ້າບໍ່ເຮັດວຽກນີ້ຄືວ່ານານຄ່ຳ.
ເພິ່ນນັ່ງຖ້າເພິ່ນກໍນານຄ່ຳອີກ.
ບໍ່ໄດ້ແຕກຕ່າງກັນ ຄົນເວົ້າວ່າຫາຢູ່ຫາກິນນີ້ຄືຄ່ຳໄວເນາະ. ເພິ່ນວ່າຄວາມຂະຫຍັນເດ້ ຄົນບັດນັ່ງຢູ່ຊື່ໆ ບັດຄືນານຄ່ຳເນາະ.
ຍັງບໍ່ທັນຈະຟ້າວ
ເພາະວ່າເຮົາເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ເຮົາຟ້າວເນາະ. ບໍ່ຄືຄົນນັ່ງຢູ່ຊື່ໆໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທາງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງກໍໄດ້ເລນດຽວເນາະ ອອກໄປທະລຸທາງຢາງພຸ້ນ. ເສັ້ນນີ້ກໍຊິທະລຸອອກໄປພຸ້ນແຫຼະ ເຂົ້າໄປວັດປ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວັດປ່າມະຫາວັນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເອົາ ສຳລັບທາງວັດກະ ທາງບໍ່ຊຽງກະຊິເຂົ້າໄປອັບເດດເບິ່ງກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄວາມຄືບໜ້າສຳລັບທາງສາລາ ຫຼືວ່າທາງສຳນັກສົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄວ້ຕ້ອນຮັບທາງສາທຸຊົນພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາຮ່ວມທຳບຸນ ມາເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາສົມທົບຊ່ອຍກັນເນາະ. ອັນນີ້ກະທາງບໍ່ຊຽງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທາງແມ່ໃຈດີເນາະ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາມີຫຼາຍທ່ານຫຼາຍຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈົ້າພາບຫຼັກໆໃຫຍ່ໆກະແມ່ນທາງແມ່ມານີວົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈາກແຄນາດາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນເຈົ້າພາບທາງໂຄງຫຼັງຄາເດັກ ແລ້ວກະກະເບື້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ດຽວຈັ່ງພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຊ່ວງຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງ ດຽວບໍ່ຊຽງຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຊຽງອອກໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.